กลับมาแล้ว มันคือ เมลอนเพลเกา ซึ่ง มันก็อัปเดตมาเป็นที่14แล้ว อัปเดตที่14ซึ่งเราจะมา ดูกันนะฮะว่ามันมีอะไรอัปเดตมาโอเคเราไปเลยอย่าลืมกดติดตามกดที่เข้าคลิป ไป โอเค สิ่งอย่างแรกก็คือ กดที่ระเบิดมันก็จะมีอันนี้ ซึ่งอันนี้มันก็คืออย่างนี้ ซึ่งทุกคนก็ดูนะมันเหมือนเป็นน้ำนะทุกคน นี่นะมันเหมือนเป็นแบบแรงโน้มถ่วง นี่ทุกคน เนี่ย เป็นการอัปเดตใหม่ว้าว แล้วไฟที่สวยงามขึ้นฮะทุกคน แล้วก็ไฟที่สวยงามขึ้น แล้วก็มีท่าทางแล้วก็เวลากดลบมันก็จะมีบอกว่าเหมือนคุณแน่ใจนะว่าคุณจะลบโอเคเราว่าแน่ใจ แล้วก็อย่างที่สอง เวลาเรากด ไอ้นี่มันก็จะมีแอนิเมชันเหมือนแบบ แอนิเมชันแบบว้าวตัวร้อน อะไรอย่างนี้อู้เฮ้ย มันมีแบบการกดแล้วแบบแน่ใจนะ โอเคงั้นแล้วถ้าเรากด Q ล่ะ มันก็ไม่มีอะไร อย่างที่สองที่อัปเดตมาก็คืออันนี้ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว แต่มันมีอุปกรณ์หนึ่งนี่ มันเป็นเครื่องที่มันแบบ มันเชื่อมต่อไอเนี่ยผมลองไปดูหักขา นี่ถ้าเราเอานี้ไปใส่ งอเนี่ยเกือบขากลับมาเหมือนเดิมแล้วอ่ะ ใครที่ดูไม่ทันก็กลับไปย้อนหลังได้นะ แล้ว รู้สึกว่าส่วนหมดเลยมันจะไม่มีอะไรอัปเดตส่วนอย่างแรกที่มีอัปเดตก็คืออันนี้อัปเดตมาก็คือ Flash นี่มันก็จะมี รถออกมา แล้ว ก็มีของเล่นพวกนี้ โอ้แหลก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 
อยากได้แป
ซึ่งอันนี้มันก็ ได้โอ้ อันนี้ด้วย มันก็จะมีพวกนี้อยู่นะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีอะไรเลย ใช่ น่าจะมีอัปเดตแค่นี้ซึ่งอัปเดตนี้มันก็ยังมีอีกเห็นตรงนี้ไหมครับทุกคนนี่ ก็คือสภาพอากาศนะโอ้นี่คือ แบบอันนี้คือหิมะ ซึ่งมันน่าจะอัปเดตมาเมื่อตอนคริสต์มาสก็คือตอนอัปเดต 13.2023 หรือไม่ก็22นี่แหละมันจะอัปเดตหิมะมานะแล้วก็อัปเดตฝนมาด้วยครับคุณ มันจะมีเสียงฝนแล้วก็มีเสียง หิมะด้วย เราสามารถปรับสภาพอากาศได้ด้วยโคตรเยี่ยมเลย ไปไหนวะเนี่ย ตาย แล้วก็ต่อไปหน้าเกมน่าจะมีอะไรอัปเดตอยู่ กด Mod Editor กดสร้างใหม่ มันก็ไม่มีอะไรอัปเดตมาก็คืออันนี้ แมปที่ 2.0 อะไรเนี่ย มันก็จะมีอัปเดตอะไรนู่นนี่นั่นมากมาย แต่มันก็เป็นอัปเดตเก่า ผมเริ่มดูส่วนชุด ส่วนชุดมันก็คือ นี่ ส่วนชุด มันก็จะมีนี่หมวกพยาบาลใหม่ อันนี้ก็ใหม่ แล้วก็มีแว่นตาฮะ แต่มันมาตั้งแต่เมื่ออัปเดตที่ 13 แล้วก็มีเลือดชูชีพ นี่ เดี๋ยวเราจะให้เขาย้ายไปอยู่ด้านบนกันฮะ อู้ แล้วเขาก็จะลงมาอย่างปลอดภัยฮะ เฮ้ย แรงเกิน <laughs> เอาเหลือแต่ตัวเนี่ย เนี่ย มันจะลอยได้เลยอะ เฮ้ย หาย อ๋อ ผมจับทีมันหายเลยอะ อู้ <laughs> แล้วมันใช้ได้เป็น infinity เลยนะ ก็ลอยลงมา เอื้อ แต่มันเละไปเพราะผมโยนแรงเกินไป ขึ้นไปนู่นอะ ทุกคนก็จบไปแล้วฮะ สำหรับอัปเดตที่เพิ่งเข้ามานะฮะ นี่ อัปเดตที่เพิ่งเข้ามานะทุกคน นี่มันก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งแต่มันยังมีอัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งนะ เอาสภาพอากาศออกไปก่อน ซึ่งอัปเดตนี้มันก็จะคือ นี่ เอาปืนฉีดน้ำมา ซึ่งถามว่าเอามาทำไมเหรอ มันสามารถเชื่อมต่อกับไอ้นี่ได้ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ เฮ้ย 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 ไปดูเลย ใช่ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเสียบได้ นี่ เสียบเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราเอานี้กระแทก แล้วเราเอานี้ไปฉีด ฉีดสิ นี่ไง เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำเลือดเลย แล้วเราแบบ เนี่ย โอ้ เขาตื่นมาแล้ว เนี่ย โคตร โอ้ my god เลย แล้วเราแถมยังใส่ยาอย่างอื่นได้อีกนะ ใส่ไม่ได้ โอเค อันนี้ก็คือยาที่มันยิงทำไม เนี่ย แล้วเขาก็จะตาย โอเค เรียกว่าง่ายๆเลย แล้วมันก็จะมียาอื่นๆมากมาย อย่างเช่นยาสีม่วงที่ผมทำกับซอมบี้ นี่ เอาไปกิน เขาก็ตื่นขึ้นมา แล้วเขากลายเป็นนี้ วู้ จบดี แลก อ้วก โอ้โห ไฟสวยงามมากเลย งาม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  โอ้ เมนูละ